เดี๋ยวเมียสเปนมหาเศรษฐีสเปน
ไปที่เดียวก็พอ
เข้าสเปนก่อนแล้วเราค่อยเข้าฟิน
จะขอวี
เอาเข้าฟินก่อนเข้าสเปนเลยก็ได้แต่ก็ขอวีซ่าเหมือนเดิม
อ๋อ
จะนั่งแย่งนะขอนั่ง business
ขอนั่ง first แล้วกัน
เป็นตะทีบดีนะ
เปิด
คือฉันตัดขาความเป็นแม่ลูกจ้ะ
ไม่ first ที่ว่ามาจอดอยู่บกส
เพื่อนเดียวกันเทแอร์หรอ
อันนี้ไม่ได้
เอาทำให้เขา
บอรู้ด้วยเนาะโอ้ไม่ได้โปรโมทให้ด้วยนี่
เฮ้ยรูเดอร์
ก็ดีอยู่
ก็ดีอยู่เขาแต่เขาไปจริงเอาไม่เอ๊ะน้องจนยอมว่าเอาเขาจะทำ
ก็ดีก็ดี คือมันดี
เว้ยชัดบอลต้องเข้าใจเคยจ่ายฉันอยู่แต่ขี้เกียจอยู่ เคยจ่ายฉันหลอกไปลองเพียงเคยยวน
แบบเลิศน่ะ
เออไปจ้างรีวิวรถ
แต่ได้ปะ
บ่แม่นเลิศ
เขาจริง
เลิศภาษามีผู้หนึ่งนอนกุนจากขอนแก่น
เขาแต่มันเลิศนะมันนั่งสบายสบาย
เขา จากกรุงเทพขอนแก่นไปนอนกุน
แป๊วแป๊วหรอ
อีอุ้ยละเจ้าจะถ่วงยายกูก็ศูนย์เดี๋ยวไปนอนกุนโกนหยังกระดอกกระเดียกโกนอีหลีโกนแบบพวกเก่งใจได้บ้านในเมืองไหม
แม่กินอะไรนะ
นาริตากาแฟ
อ๋อหนูกินทุกวันเลย
ดื่มทุกวันพี่น้อง
ดื่มทุกวัน
ดื่มทุกวันดีทุกวัน
โอ้ย ฉันจะไปตัดหน้าทองกับกรวินหรอแล้ว
อยากได้แคบหมู <coughs> แคบหมูนี่คือใครอยากได้ TikTok เลยเด้อกด TikTok เลยเรื่องอย่างนี้ก็มีหรอ
ตรงนี้ก็ได้รหัสดูได้เลย
มากเสียง
บ่
แคบหมูคอ 229เอาไว้ไหนบอ
บ้านไหนหรอก
เอาทีละอย่าง
โอเคติดไปได้สินะ
เธอยังอย่าเพิ่งสับสน
มือสามีอันลูกค้ามาเอาอยู่ออฟฟิศบ่อยากเอาให้ดอกแต่ว่าเห็นเพิ่นยืนมาเพิ่นเลยต้องเอาให้เพิ่น
โอนที่ไหนคะแคบหมูเช้า
โอ้ดิฉันค่ะ
แหมยักยอกบริษัทแล้วนะคะนี่
กระปุกนึงค่ะ สิไม่ยักยอกเอามาซี่มากค่ะเอามาค่ะสิโอนให้ค่ะ
229 บาท ยักยอกบริษัทแล้ว
สิไม่ยักยอกอย่างค่ะมันสิเบิดอายุแล้วค่ะอยู่หลังๆอ่ะอยู่ล่างนึงอ่ะนะ
เอามาบัดนี้ พี่น้องอยากได้กับปูกาแฟ อันนี้ต่างแบบสนุกสนานนะเด้อบอซี่เดียบอขายบอได้ขายแบบต้องการขายอะไรมีอย่างละ10ละซาว10กล่องเศร้ากล่องพี่น้อง
อ่อนถอดเลยเด้อ
อันนี้คนกาแฟบางคนถามว่าชงน้ำเยอะจังไม่ต้องคือบาง
กะมักเนาะ
คนชอบน้ำเยอะน้ำน้อยแล้วแต่เพราะว่า
กระสอบแหม
แต่ว่าสำหรับแขวนนี่คือของกินได้เหมือน คันลายมันก็รู้สึกกินมันก็อิ่มไปเลยสินะรอบอสพาเที่ยวฟินแลนด์ ใครคิดเรื่องนี่บอกเลย
ฟังเลยบ่
comeback แน่นอน
คำแบบอย่าง
แต่ว่าเสียดายว่ามันไปย่างบ่แม่นย่ำไปย่างบ่แม่นไปแหม่
อีกหนึ่งรอบ หนึ่งเดือน
แต่มันไม่ร้อนไง
อาทิตย์หนึ่ง นาวบ่
มันบ่มีเอียงให้ป้าไปเบิ่งป้าไปเดี๋ยวไงหมดเวลา
อากาศเย็น
เออ
แล้ว
ก็เลื่อนได้อยู่แล้วเดือนนี้บ้างก็ไม่บ้าง
เดือนนี้ก็ว่างเยอะอยู่นะ
ถ้าว่างต้องเป็นอาทิตย์ได้เพราะ1 เดือนห้ากับ2 มือแล้ว
แมน
ถ้ายืนวิตาอีกเดือนนะฮะ
ยูนิซ่านะ5 วันพอ
5 วัน
มีไปธุรกิจของตัวเองนะ
ไม่มีเช่าเขาเอาตอนนี้เช่าเขาอยู่ ขออนุญาตกินกาแฟก่อนนะครับ
โอ้ยบอซื้อรถไฟนี่แหละเสียให้กูอายุสั้นเนี่ย
เป็นยัง
เด้
คืออันเนี้ยกินหลังอาหารก็ได้หรือกินตื่นขึ้นมาก่อนตื่นขึ้นมากินก่อนก็ได้
หรือก่อนนอนก็ได้
หรือก่อนนอนก็ได้หรือตอนไหนก็ได้แต่ว่าให้กินตอนเช้ามันจะดีเพราะตอนเที่ยงมันจะออกแบบเลือดเลือดเลย อันเนี้ยกินแล้วมันง่วงเด้อเพราะว่ากินกาแฟยี่ห้ออื่นกินแล้วตาแข็งของเรากินแล้วง่วงหลับโกรธสุดๆเลย
ใส่ พ่อใส่ไอ้
คาเฟอีนมันต่ำเพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะครับพี่น้อง
แมน มันเป็นแบบว่าตาแข็งตาดีตาส้น
เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆว่ารถแห่คนหลายหลายหลายพี่น้อง มันมาเบิดอุดร
ว่ามันของฟรีบ่
ของพี่แหละของเมืองอุดร
ลายอีหลี
ไรหลี
จนล้นสังจนล้นออกมาน่ะ
ฉันเห็น แต่มันเลิศตรงที่ว่ามันไม่แบบว่าฝนตกเข้ากับบ่ต้องยานไง
ปานหมอลำ
แม่
ถ้าไปเช่าสถานที่ต้องไปแบบนี้ลูกค้าถ้าจะเอาไปนะหมายถึงว่าถ้าไม่ได้เฮดนะเฮมันนึกว่าจุดหมายก็อยู่ในโดมนะโอเคที่สุด
แค่นี้
เรียนฟรีแต่ว่าเขา11คิว เห็นไหมการลงทุน
เลิศ
การตลาดมันคนเรามันคิดเหมือนกันเนาะ ไปฟรีเธอนึงแต่ว่าหมู่บ้านเด็ก10คิว10คิวคิวละ60,000 60,000คูณ10เท่าไหร่
60,000คูณ10ก็ 600,000
จบค่ะ
แสน ไม่แต่ระยะทางที่ไกลมากก็บวกเพิ่มถูกไหม
ก็บวกเพิ่ม
ก็บอกเพิ่ม
พูดถึงว่า
สุราษฎร์แม้สะอ่อนมาตกเอินเด้อ
ก็พูดถึงมีเขากำลังรอ confirm อยู่สุดท้าย
ฉันบอกไป
สุราษฎร์ไกลอยู่นะ
เอาเดี๋ยวนะแล้วก็มีลูกค้าเขาจะไปแก้บนยอดขายด้วย
เออนี่ไง
ถึงวัดจุฬามณี
วัดจุฬามณีคิวหนึ่ง
บื้ ย
สมุทรสงคราม
ใช่
ที่ใส่สมุทราม
ใช่ไหมสีกันไหม
ใช่
ใช่วัดจุฬามณีแม่กลองเลยจ้า
วัดจุฬามณี นั่นแหละ
แต่ว่าเขากำลังดูอยู่ว่าราคาแบบอะไรไงแต่ว่าเขาจะไปแก้บน
มันก็ ต้องเพิ่มมาแม่นระยะทางใส่ เชื้อเพลิงเนาะคนเดินทางอีก
ถ้า กระบอกนั่นก็
กระปุกแดงๆอ่ะแม่โน้เขาจะไปแก้บน
เหรอ
เอาหรอ
เออ
แล้วก็ไปขายต่อตรงนั้นเลย
กันนั่นล่ะ
เราไม่แก้บนได้ไหมเราไปขอเพิ่ม
เขาไปแก้เอง
ได้10คิวเมื่อวานนี่พี่น้อง
เดี๋ยวรถแห่เอียงขึ้นไปทั่วประเทศไทยผมงง
60,000 คูณ10
เอากับประเทศไทยนะ
ปกติรถแห่มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ลาวก็
แล้วเขาบอกว่า
ลาวเขาก็เอินเป็นนั่นตัวนี่
ภาคใต้ไม่เคยมีรถแห่
อีหลีบ่
ใช่
สุราษฎร์มีรถแห่เหรอ
ว่ามีรถแห่
มียังไงไม่กับผักเข้าไปซื้อใหม่อย่างเงี้ย
รถแห่มีแต่บ้านเขาเฮ็ด
มีแต่คนอีสานส่วนหลาย
พี่ไปตั้งหน่อย
ก็ภาคกลาง
ครับไม่รถแบบที่เราเห็นไม่มีอยู่นู่นน่ะไม่มีถ้าไปเป็นแบบเครือเรียกแล้วล่ะ
รถแห่ไปแก้บนเลิศมาก
รถแห่นี่มันขับเร็วได้เท่าไหร่ความเร็ว
ก็สีได้ซ้ำรถบรรทุกมาละหอดบ่ล่ะ
ลอยปะ น่าจะขับเร็วบ่ได้หลาย
โอเคครับโอเคครับ
80
ได้ได้ครับ
แม่นอันตรายเด้
ก็เลยคูณ2เวลาปีกสุระ แม่นกก็ไปดูแลรถแห่ด้วยสุราษฎร์นะ
สิไปคอบ่
ล่าแล้วล่าแล้วแก้วตา
ลาแล้ว ตายแล้ว
ลาแล้วลา
สมุยทำพิษ
แก้วตา
แล้วสุราษฎร์
สมุยทำพิษ
เอามาใครอยากได้โปรกาแฟใครอยากทานกาแฟของปุ้ยบ้างใครชอบ
เออ
แม่กินแล้วใครชอบกาแฟนี่
ชอบปวดปาด
ก็คือกองเนี่ยพี่น้องมี10 ซอง
โลกกระจอยลงเด้อ
อุ้ยไปเบิ่งพี่เวิร์นเลย
เออเออผอมลงมาก
เวินไหน ใครคือเวิน
พี่เวิร์นแหมเวิร์นตะกอง
เออเวินแม่ปาด
โล่ง10กว่าโลพุ่น
ผอมลงดิ
ก็หอบกาแฟไปเนาะ
กระจังมาเนี่ยตัว
เมื่อนั้นหอบถุงดำนึงนี่แหละ
นางสิกลับมารีวิวของอยู่ว่านางไปเดือนหนึ่งนางไม่อยู่นี่เดือนหนึ่งนางไปกลับไปแบบว่า
ผอมจริง
ลงเท่าไหร่10 กว่ากิโล
14 โล
14 โลเอา
ลงเยอะมากจนทวนจนตัด
หล่อมาก
คือ
จนพุ่ง
เศร้าหัวรอบักคักเลย
วิทำไมบุรี่ไม่ได้อ้วนเขาท้วม
ไม่มันก็อ้วนหรือลงพุงจริงกับพี่เหวินน่ะตอนนี้คือแบบว่าป้าแบบความหล่อกลับคืนมาแฟนผู้ยันฟินแลนด์กฟ1ครับ580 บาทส่งฟรีครับจบ
เลิศ
กฟ1 นะไม่ใช่กองฟอนนะ
กอ
กฟฟัน
ไก่ฟอฟันเดี๋ยวพี่ปากหมุนให้
กอไก่ฟอฟันจะปักหมุดให้นะครับทุกคนนะจะปักหมุดให้นะ
คือเปียกโขก
คุณยาย
กอไก่ฟอฟันหนึ่งครับ
นี่ หมดมาแล้วครับทุกคนหมดมาแล
กิ้นแล้วขับถ่ายดีมากใครแบบว่าขับถ่ายไม่ออกใครชอบท้องอืดใครท้องอืดท้องฟื้อ
ว ใช่
ใคร พุงหนาพุงยืดกินตัวนี้พี่น้อง อันเพียเท่าไหร่บออะไรอยู่เนอะ
ได้เฟซบุ๊กได้อยู่มันต่อเบายังกับเบาโหลด
ใช่แล้วได้เลยพูดได้เลย แล้วแย่งจาก แล้วแย่งจาก TikTok กันมา
ร้อน
มาครับกฟหนึ่งครับกาแฟสามกล่องแบรนด์ผมเองนะครับผมทุกบาททุกตังค์เป็นแบรนด์ผมเอง
ใช่
บริมารีวิวด้วยพี่น้องอันนี้คือแบรนด์ตัวเอง
นี่ยังเนี่ย
กินข้างก่อนกองในห้อง สามกล่องครับสามกล่องโปรไงหลังถ่วนหนึ่งแท้หนึ่งแถมหนึ่งยังไม่มีเพราะว่าสินค้าเราถ้าเกิดทำอย่างนั้นมันต้องเตรียมตัวเยอะๆเลย
ใช่แล้ว
กฟหนึ่งพี่น้องมาเลยพิมพ์มาเลยกฟหนึ่ง
ปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคนพิมพ์รหัสกฟ1ได้เลยเท่ากับ1ชุดใครสนใจ2ชุดก็กฟ 2 ได้เลย3ชุดก
กฟสอง
อืม
ฟ3นะครับอย่าลืมตัวติดกันเด้อพี่น้องเด้อกฟ1หามเว้นเด้อกอ
อืม
เขียนติดกันเลย
ไก่ฟอฟันหลักกันหนึ่งได้เลยระบบจะดูดอัตโนมัตินะครับนี่เลย
อันนี้กินได้1 เดือนเด้อเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเองพี่น้องใครที่แบบว่ากินมาหลายแบรนด์แล้วกินยังไงก็ไม่โดนใจมาลองกินแบรนด์ผมอีกว่าการันตีด้วยการขายมาแล้ว5 ปีถึงแม้จะแล้วเถื่อกับหลังๆมากนี่บอกใครได้โปรโมทแต่ว่าลูกค้าประจำสั่งตลอดตัวแทนสั่งบึ้มบึ้ม่บึ้ม
ใช สั่งตลอด
ตอนเนี้ยส่งจากกรุงเทพแล้วเพราะว่าสินค้าอยู่กรุงเทพแบบให้โรงงานส่งให้
ใช่แล้ว
สั่งไปเทื่อละ500 1,000เอาไปขาย หนึ่งกล่อง290 บาท290คูณ3เป็น870แต่ถ้าเกิดเอาโปรนี้580 บาท
580 บาท
สามกล่อง
กดรหัสเข้ามาเลยจ้าทุกคนกฟ1ระบบจะดูดอัตโนมัตินะจ๊ะได้ไปทั้งหมด3กล่องเลยวันนี้ทุกคน นี่เห็นป่ะนี่ไม่ใช่นกนี่
กฟหนึ่งกฟหนึ่งเท่ากับหนึ่งชุดคือสามกล่อง
กินดีเลยพี่น้อง ทานดีจริงทานดีจริงพี่น้องกาแฟอยากลองไหมท่านคือถ้าไม่ได้มองเรื่องแบบบ่ได้มองเรื่องว่าบ่อยากลดอย่างแต่ว่าอยากกินเพื่อกาแฟแซ่บๆเนี่ยกินแล้วมันดีด้วยมันช่วยการขับถ่ายด้วยก็